สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
TrasherBangkok ข่าวนี้เราจะมา React MV
3D
ของจองกุกค่ะ
Featuring
Jack Harlow yeah
Featuring Jack Harlow โอ้ยตื่นเต้นอะ
เป็นโซโล่อีกอันหนึ่ง
Solo Single
ของจองกุก
ที่สองค่ะ
ใช่ ต้องถูกต้องครั้งที่แล้วปล่อย
เซเว
Seven ไป่
น
ปล่อย Seven Day มายึดครองชาร์ตบิลบอร์ด
ใช่ไหม ใช่
เนี่ยเขาบอกว่าเขา spoil ไว้ตั้งแต่อยู่ใน MV พี่แทแล้ว
ฮะ
หรอ
ใช่ก็คือที่เป็นกราฟฟิตี้
โอ้ย ตอนท้าย MV For Us
เออใช่เป็นกราฟฟิตี้เขียนว่าแบบ 3D ใช
มีตอนท้าย 3D ที่โปสเต่อร์เออเออเห็นอยู่เพราะว่า
ใช่เขาบอกเขา spoil ไว้ตั้งแต่
ไว้
ใน
เพลงพี่แทอันนี้ก็ไม่รู้
น่ารัก
อาร์มี่เขาปล่อยมา
นะว่าแบบเป็นการคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ใช่
แล้วก็ตอนไปกินข้าวกับบังชีกับน้องที่ไวทีที่เขา
อือฮึ
ทำอย่างเงี้
ที่ทำท่านี้
อ๋อเหรอ
ยสามอ่ะ
คือจองกุกอ่ะก็คือทำโซโล่ออกมาดูทรงแล้ว
ค่ะ หล่อ
<laughs> ใช่หรอแบบว่าเหมือนประมาณว่าค่ายวาง position นั้นเป็นแบบตีตลาดอเมริกาไปซะเยอะเหมือนกันเนาะเพราะว่า
เออ
อืม
สากลตีตลาดสากล
ตลาดสากล inter pop เพราะว่าแบบเพลงที่แล้วก็ feat กับ Latto ไปรอบนี้ก็ feat กับ Jack Harlow อีกอะไรอย่างเงี้ย
แจ็คฮาโล
แต่ว่าใน teaser ที่ได้ยินก็
อืม
เพลงแบบ
เป็นป๊อป R&B
อ่า
แต่หนูรู้สึกว่าเพลงมันแบบเหมือนเพลงสมัยก่อนอะไรเงี้ยเลยอะ
สมัยก่อนอีกละ
เป็นสมัยก่อน
สมัยก่อนคืออะไร
<laughs> เพลงไทย
ก่อน
แบบ
เดิม
มากไหม
แบบ
เออเพลงไทยเดิมบอกเพลงแบบ
ขันข้าวกินกล้วย
เออ เพลงบลู
ฮิปฮอป90เงี้ยเหรอ
เอลวิสเพรสลีย์อย่าง
ใช่ใช่ใช่
อ่
เงี้ยเหรออ๋อพอก็เสริมไม่ใช่
สมัยก่อนแบบ
า
ถึงกับแบบเจินจัน
เชื่อเมื่อวานเขาปล่อย TikTok มา
ไม่แน่ไม่แน่
รัวๆชุดขาวอ่ะ
ชุดขาวอ่ะโอ้โห ชุดขาวสะเทือนวงการ
กูแบบ
ฉลองเทศกาลซูซอกไป
อืม
เออซูซอก
เลย
น่า
เนาะ
เอ
รัก
อ
ตกกงตกใจ
แบบว่าอุ้ยเป็นไรย่า
เขาบอกว่าน่าจะมีท่าเต้นนี่เพลงเนี้ย
เป็นน้องจองกุก
เพราะว่าเขามีแดนเซอร์ที่เต้นในเซเว่นอ่ะมาอยู่ใน MV
อืม
เซอร์กุใจใช่ไหม
ด้วย
ใช่
ใช่ที่เป็
อืม เป็นเพลงฝรั่งใช่ไหม
นฝรั่งแล้วก็มีพี่เกาหลีคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อแล้วเขาก็บอกว่าอะไรนะเหมือนเพลงนี้มันขึ้นว่าเออเหมือนแบบมีคำ
คำหยาบ explicit
อย่างเงี้ยเออ
เออมันมีเวอร์ชัน
อ๋อ
explicit
หยาบด้วย
ใช่
version
ในไอจูน
ไว้แล้วไว้
มากมาย
ก็
แล้วไว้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 
เอางี้แบบ
คือครั้ง
แล้ว
มันความเป็นโทนฝรั่งอ่ะมันก็ต้อง
ที่แล้วอ่ะ
อืม
มีอยู่แล
เนอะ
มี
นี่ว่าความ
้
บ้าง
ฝรั่งความฮิปฮอปอ่ะเพราะ
วโถ
Jack Harlow เขาเป็น
เป็นฮิปฮอปใช่เป็นแรปเปอร์ใช่ค่ะ
ฮิปฮอปป้าเป็นแรปเปอร์ป่ะเออครั้งที่แล้วขนาดเซเว่นอ่ะไปฟังเวอร์ชันนั้นแล้วก็ ขาอ่อน
ว้าว
นี่เห็นใน Twitter เหมือน Jack Harlow เขา DM มาหาบ้านจองกุกไทยแลนด์อ่ะ
หรอ
เออว่าแบบ
หรอ
อุ้ย
อีก7 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวต้องบินมา
อุ้ย
เป็น
บ้านจองกุกไทยแลนด์แบบ
เป็นของจริงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่
ตามด้วย
ก็
ของจริงหรือเปล่า
อามีสัก 300เติมเงิน
ให้เติมเงิน TrueMoney ป่ะ
เออหรือไม่แบบบอกว่าพี่ช่วยเออ sorry ช่วยเออ
นี่ น่าจะจริงนะ
เติมเงิน TrueMoney ท่านหน่อยครับผมไม่มีเสื้อใส่
เติมเงิน TrueMoney ให้หน่อย แบบผมเน็ตหมด
ไม่เติม คนทางนี้ไม่เติมให้เลย
ไม่เติม ไม่ต้องใส่ครับ
ไม่ เติมค่ะไม่เป็นไรไม่มีเสื้อใส่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อแล้วก็แจ็คฮาโลอ่ะอายุน้อยกว่าจองกุกด้วย
ฮะ
ใช่
อ๋อ
จริงเหรอ
เอออายุน้อยกว่าจองกุก1
อืม
ปีจองกุกเป็นฮยอง
ที่เขาเล่นนั่งเล่นหมากรุกด้วยกันนะ
ใช่ใช่ใช่ตื่นเต้นดูเหอะ
ใช่ใช่ใช่ ป่ะเอาละ
3D
เริ่ม
เริ่ม
เริ่ม ว้าว
เสียงที่เรารักเสียง Big Hit Music
อย่างที่คุณเคยนะ
ใช่ ว้าว
อันนี้เป็น
ชุดที่เขา spoil
พอด
ว้าย เริ่มเลยเหรอ
โอ้ยมัน
หล่อมากเลยหล่อมาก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 
จริง
เขาเปิดหน้าผากแล้วเขาหล่อ
หล่อมาก
เล่นละครอีกแล้วนะเป็น story นะ
ใช่
โอ้ยพี่นา
แม่เป็นเพลงกลิ่นกับบอยแบนด์ยุค90 จริงด้วย
โอ้ย มากๆ
จริงใช่ไหม
ใช่ อุ้ย
อุ้ยหล่อชิบหายเลยเชี่ย นี่ไงแก๊งแดนเซอร์
ว้าย
น้องเขาไม่มีเงินซื้อเสื้อจริงๆด้วย
อืมอุ้ย
โอ้ยรอบนี้แรปโหดขึ้น
อุ้ยถ้าเต้นแบบนี่มากเลยอะ เอ้
โอ๊ย
ย
อุ้ย
ก็ไม่ชินอะออกมาออกถึงรู้ว่าถอดแต่ว่าออกมาแต่ทีก็ไม่ชิน
วันนี้เต้นเยอะ
See you like that.
นะ
ครับ
อุ้ยติดกระดุมทำไมอ่ะ ไม่เหมือนได้ยินเสียง Jack Harlow เมื่อกี้เบา
น่าจะใกล้มาแล้ว
In 3D ว้า
อุ้ย feel ไอ้นี้เลยอ่ะ
เชี่ยอันนี้เป็น ท่านเทพ
เอ็นซิงไหมเอ็นซิงไหมแม่
จัสติน
มาฟิลเออจะ
จัสตินทิมเบอร์
feel
เป็น
เลก
จัส
เล็ก
ใช่ไหม
ตินอ่ะเออ
เบลก
อ้าย
โอ้ตายตายโอ้ ถอดเลยถอดเลย
อ้าย
โอ้ตัวสูงมาก
เขาฉันชอบเขา
เออตัวสูงมาก
เธอชอบแจ็คฮาโลเหรอ
ชอบ Jack Harlow
ฉันชอบจองกุก มาเจอกันสักตา
เนี่ย
โอ้เออเขาหล่อดีนะ
หุยเข
เขาหล่อ
หล่อจริงว่ะ
าตัวบึกว่ะ
เขาหล่อเขาหล่อ
โห
อุ้ยเขาใส่เสื้อแบบนี้แล้วมันดูแบบ
บึกมาก อุ้ยมีคำว่าฮอนี่
อยากให้อยากให้จองกุกใส่เสื้อตัวนี้ตัวนั้นปะ
มันมีคำว่าฮอนอีก
เป็น
อุ้ยเขาแรปดีมากเลยอ่ะ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
ดีเขาดีเขาดี
เออ
เฮ้
โอ้
นี่ไง
นี่ไง ใน teaser ไง
ย
ไปทุบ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 
ทุบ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 
ทุบแล้วทำไม
น้ำแตก
น้ำแตกนะคะ
เชี่ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยนี่น่าจะเต้นง่ายกว่าเซเว่นนะ
หรอ
ไม่รู้
อุ้ย
ฉันอยากให้เขาเปิดเสื้อแต่อุ้ย ว้าว
มันชัดมากไงแบบชอบแบบชัดอะ
แห่หน้า
เฮียโท
ก็เห็นแบบหลายๆมิติ
ใส่ปะ
ไอ้เชี่ย
อุ้ย
หล่ออ่ะ อ้าย
เธอแพ้ฝรั่งอยู่เลยนะ
MV ที่แล้วก็เปียก
ฉันชอบเขามาตั้งแต่ Industry Baby อยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่เป็นตอนสุดท้าย
อุ้ย
From Korea to Kentucky ก็เลย
คิดคาชีใช่
อินชอนไงอินชอน
เฮ้ย
เชี่ยเท่
ทำไมอย่าแบบโทรหาแล้วแรปกันอย่างเงี้ยดิส อ่ะไม่ได้
อ่านไม่ทันเลยไม่ได้อ่านเหมือนกัน
โอ้ ยปิดด้วยแรปว่ะ
เนาะ
เออว่า
อุ้ยรอบนี้จงกุกเท่มาก
เออเชี่ย
happy อ่ะ
หล่อมาก
ไป
เพลงนี้แบบดีอ่ะ
เพลงดีเพลงดีเพลงดีมากๆดูตั้งแต่ได้ฟัง teaser อ่ะ
อืม
ก็รู้เลยว่าเพลงฮิตแน่นอน
ใช่ต้องติดชาร์ตต้องติดอะไรอย่างแน่นอน
และเนี่ยฟังครั้งเดียวอ่ะ
ลอง
ท่อง
นึกถึง
จำเนื้อได้แล้วอ่ะ
And I like it girl
นึกถึงจัสตินทิมเบอร์เลกมีความแบบ
เออ
อืม
ม
ป๊อปป๊อป
เนาะ
าก
ป๊อปเต้นเต้นแบบนั้นอะ
ป๊อป อ่ะเป็นป๊อป 9 90
ก็ส่วนจริง
เออ
2000 จริงๆเลย
จริงก็ส่วนหนึ่ง 2000จริง
ทั้งแบบซีนตรงซีนเต้นอย่างเงี้ยฝรั่งมาก
เหมือนแต่ว่าเขาก็หนูว่าเขาก็น่าจะตั้งใจแบบพี่เพราะดู
ฝรั่งมาก
MV แม่งก็แบบ
มูโทน
มันไว้มันก็
ไม่รู้สึกถึงเคป๊อปป่ะ
จะ
โอ้อันนี้ไม่เลยอะ
ไม่เลยอ่ะแบบอะไรอย่างงี้พี่ว่าไง
ไม่เลยอะเออมันก็มีความฮิปฮอปมากมากกว่าของคือของไอเซเว่นอะคือป๊อปป๊อป
อ่า
อืม
ป๊
ใช่
ใช่
อปเลยอะอ่ะอันนี้คือมันก็มีแรปมีฮิปฮอปเออ
อืม
R&B แหละอย่างที่เขาบอก
เพราะพวกแบบซีน MV ก็ไม่ใช่แบบเป็น cinematic อะไรด้วยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
บวกกับเฟรมที่แบบ
เน้นเต้นเต้นอะ
เน้น performance
ว่า บวกกับเฟรมที่เขาทำ มาแค่นี้ด้วยอะไรเงี้ย
และเช่นเคยก็ไม่ได้อ่านว่า
ฮะ
เพลงเขาพูดว่าอะไร
ใช่
<laughs> เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปฟัง
ดูดิอย่าง
ก็ฉันจะรัก
แต่เมื่อกี้เห็นคำว่า
แต่ว่า
เธอ
horny เว้ยฉันเห็นคำว่า horny คำแรป
ตอนท่อนแรปไงป้า
แรปของแรป
ดูดิพี่เบ
ของเยแจ็คใช่
ของแจ็คอะ
ลอ
ไหม
ย่างมุมที่แบบเสยที่แต่ก่อนพวกแรปแต่เขาก็จะใช้กันอะใช่ป่ะ
เนี่ยอืมอืม
เออ
เราว่าเขาน่าจะตั้งใจให้แบบ
เออพอมาอยู่ด้วยกันแล้วแจ็คตัวสูงมากเลยเนาะ
มันเป็น old school หรือเปล่า อะไรอย่างนั้นเปล่า R&B old school อะไรอย่างงี้เปล่า
เอ อ
เป็นเทรนด์แหละช่วงนี้คือคนชอบแบบงานย้อนยุคงานแบบเก่าๆหน่อยงานฮิปฮอปแบบ
เออแนวแบบไทย
อืม
เออ
เดิม
เออ
เหมือนแบบฮิปฮอปแรปเปอร์ก็มา
<laughs> ใช่
เอ
ป่ะที่เรา
ฮิปฮอป
อ
ดูงานประกาศรางวัลอะ
ใช่ ฝั่งผู้หญิงก็จะชอบงานแบบ Y2K แบบว่างานแบบสติกเกอร์แบบ
อ่า
Pink Panthers อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ่า
อืม
ผู้ชายก็เริ่มกลับมาแบบbaggy jeans อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออ feel
อ่า
ไม่ได้ตามบ้านฝั่งสากลมา
อ่าฮะ
อย่าง Jack Harlow อะก็แบบได้ยินชื่อมาช่วงหลังๆที่เขามี
อืม งานประกาศรางวัล
list เออในงานประกาศรางวัลแล้วก็เป็นแนวโน้มว่าจะได้ขึ้น
อืม เออซูเปอร์โบว์ใช
ซูเปอร์โบว์
่
เออฉันก็รู้จักเขาแล้วก็อุ๊ย ได้มาเจอกันเลยว่ะ
แต่ก็เพลงขึ้นบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
อืม
Industry Baby ของLil Nas X ที่เขาก็ featuring ด้วยแล้วก็เพลงถ้าคนน่าจะเคยได้ยินเพลง
อ่าอ่าอ่าเออเออเออ
First Class
First Class เออ First Class ที่ดังๆแล้วก็มีของ
เวอร์ชันใหม่
Lil Nas X
กำลังคิดว่าแบบออกซิงเกิลภาษาอังกฤษสองอันแล้วอะ แบบเข้าแกรมมี่เหรอ
อ๋อคือคิดว่าอาจเขาจะชิงแกรมมี่มีแบบแผนที่จะชิงแกรมมี่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออมันมีสิทธิ์ที่จะแบบชิงแกรมมี่
เข้าชิงเหรอ
เออก็ไม่แน่ใจว่าเกณฑ์เขาเป็นยังไงแต่ว่า
ไม่รู้อ่ะ แกมมี่แม่งก็
แต่รู้สึกว่าแบบไม่ได้ มันคือแบบไม่ได้เป็นเคป๊อปแบบ
อืม
original K-pop แบบเคป๊อปเคป๊อปอะไรเงี้ยคือตอนนี้คือกลายเป็น
อาจเริ่มเป็นอเมริกาละ
ศิลปินเพลงป๊อปไปแล้วอะ
อืมก็อาจจะมีเพราะว่า BTS ตอนที่เป็นโปรโมทเป็น BTS อะก็คือแบบก็เฉียดก็คือเข้าชิงแกรมมี่เฉียดชิงรางวัล
อืม
ใช่เพราะว่า
นอมินีนู่นนี่ตลอด
สาขาที่เข้าก็เป็นBest Duo กับ Group ด้วยมั้งล่าสุดอะ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
นี่ต้องเป็น
แล้วก็
best female เอ้ย best male pop
Best Male ปะอืม
แน่นอน
น่าจะประมาณนั้นใช่
โอ้
อาจจะ
บอกแล้ว
โอ้ยได้เข้าชิงก็ดีใจแล้วนะ
ก็เพราะจริงๆอันนี้ฉันก็พูดเวอร์ไปนิดประมาณนึงว่าแบบคือจริงๆแบบตั้งแต่ฟังเนื้อเพลงตั้งแต่ฟังเพลงมาก็รู้สึกถึงแบบว่าจองกุกแม่งอนาคตมันเป็นจัสตินบีเบอร์ได้เลย
จัสตินทิมเบอร์เลกจัสตินบีเบอร์
อ่า อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือเป็นแบบเป็นศิลปิน male pop ที่เป็นแบบต้นๆของ
เป็น international
ใช
เป็น
ที่ไม่อยู่ในแค่
่ถึงเพราะว่า
อืม
ป๊อป
ทุกอย่างมันถูกปูมาให้แบบนี้แล้วอะ
เนอะ
ใช่
ทั้งเพลงเองทั้งMV สไตล์อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยเราไม่ได้รู้สึกถึงว่าจองกุกแม่งเป็นแค่เคป๊อปอะมันคือ
สไตล์การร้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ศิลปินเพลงป๊อปคนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แน่เพราะว่าดูค่ายก็ปูไปทางอินเตอร์ประมาณหนึ่ง
จริงๆตอนเซเว่นมันก็มีสัมภาษณ์น้องเขาก็บอกอยู่ว่าน้องเขาก็แบบอยากก้าวข้ามความเป็นอยากจะเป็นคนที่นำความแบบไม่ต้องมีคำประมาณว่าไม่ต้องมีเคป๊
อืม
เคป๊อป
อปไม่ต้องมีป๊อปเนี่ยที่มันแบบ
อืม
cross กันได้หมดอะไรประมาณเนี้ยสิ่งที่แบบเขาอยากจะทำแต่ก็ไม่น่าต้องลองดูอัลบั้มอ่ะถ้าจะมีอัลบั้มออกมานี่ว่าก็น่าจะมีความ
อืม
เคป๊อปอยู่ด้วยแหละ
ก็มีกลิ่น
อืม
เนอะน่าจะต้องมีกลิ่น
มีกลิ่น
ใช่อัลบั้ม
เคป๊อปคิดว่า
บ้าง
น่าจะเป็นตัวตนประมาณหนึ่ง
นะคิดว่าเออ
อืม
แต่อันนี้ก็ดีค่ะหล่อจังน้องเปิดผมแล้วหล่อมากเลย
เนาะ
เปิดผมเปิดรอยสัก
อื
เปิด
เปิดเสื้อใส่แขนกุดโอ้ตายตายตาย
เปิดทุกอย่าง
ดีเนาะ
ตาย
เนาะเราดูบิลบอร์ดเลยค่ะ
ดีดี
จริงยังไงก็ขึ้นค่ะ
ใช่
โถ
เราดูเลยแล้วว่า
ยังไงขึ้นแต่จะขึ้นอันดับไหน
ลำดับไหนแค่นั้นแหละ
เนาะ
เออแล้วก็เปิดตัวสัปดาห์แรกจะแบบขนาดไหนเพราะว่าเปิดตัวสัปดาห์แรกมันเหมือนเป็นดัชนีชี้วัดสงครามของ
ใช่ เออ มันคือความแบบ
ความพยายามของอาร์มี่ประมาณหนึ่ง
เนาะมันคือความแบบสะใจประมาณหนึ่ง
ใช่ มือครั้งที่แล้วกูลุ้นมากลุ้นแบบกูไม่เคยลุ้นลุ้นบิลบอร์ดอะไรขนาดนี้มาขึ้น
เออ แล้วก็ขึ้นนี่ ขึ้นไม่ใช่หรอ
ขึ้น
เออ
ขึ้นขึ้น
แล้วทำไมครั้งนี้จะไม่ขึ้นคำถาม
เนาะ
ยังไงก็ขึ้นไม่
แต่แบบ
เออ
ขึ้นโดนได
แต่ว่ามันป๊อปความ
<laughs> อย่างน้อยกูก็
ฉันก็เชียร์ฉันเชียร์เข้าใจปะ
อย่างน้อยฉันก็หนึ่งแหละ
เออ
เอ
<laughs>
มัน
อ
ที่ปั่นอยู่
ป๊อปน้อยต่อให้มันป๊อปน้อยกว่าเซเว่นแต่ว่าฝั่งบ้านเมกันอ่ะเขา
เออ
อืม
ก็เหมือนไม่รู้นะฟังเพลงแนวแนวนี้กัน
ใช่
เพลงแนวนี้ก็มาป่ะเพราะว่าหลังๆบิลบอร์ดอะที่ขึ้นก็จะมีอ่ะคันทรี
อือฮึฮิปฮอป
ฮิปฮอป
มีป๊อปแล้วก็ฮิปฮอปเลยวิดีใจนะ
ไอ้ดีใจ
นี่หลบ spoil มาตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ
เออไอ้ดีใจก็นี่ตอนที่เราดูอ่ะก็ล่วงเลยมาหลายชั่วโมงเนาะ
หล่อมา ก
ใช
ก็
่
มี5 ล้าน
ไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
เท่าไหร่อะ
3 ล้านวิว
3 ล้านอืม
3 ล้านวิว
เออ
แต่ตอนนี้อาร์มี่นะกำลังปั่นวิวกันอยู่
ปั่นวิวนี่เดี๋ยวไปซื้อละ แล้วก็เมื่อกี้ที่แบบเราเอาซื้อพ่วงกับไปค้นพ่วงกับเป็นใครนะคะ
อืม ผู้กำกับคือคุณดรูเคิร์ชค่ะเป็นคนที่แบบเคยทำให้แบบYou Need to Calm Down ของ Taylor Swift อย่าง เงี้ย
เห็นป่าวว่าทุกอย่าง โมนันมาฮะ
ทำไมอยู่ๆถึงเล่นอ่ะ
เนาะ
โอเค
ท่านน่าจะสนับสนุน 3D ของจองกุกด้วย
ของพ่อเหรอพ่อสนับสนุนเนาะ
ไม่หนูน้ำตาไหล
โอเคอะใครดูเรา
อ่ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มันต่อที่
อ่ะ เราทำ MV ร่วมกับคนเดียวกันกับ You Need to Calm Down ของ Taylor Swift
ก็ feel ว่าแบบเหมือนทุกอย่างแบบถูกแบบปูว่าแบบโอ้ทุกอย่างเป็นอินเตอร์อะไรอย่าง
ใช
โปรดิวเซอร์เป็น
นี้
่
โปรดิวเซอร์เพลง Dynamite มาก่อน
อ่
แต่ว่าท่าเต้นน่ะ
ด้วย
า
ก็ยังเป็นคุณครูที่
น่าจะเป็นคน
คนเดิมของบ้านไฮ
คนเดิมอยู่ดี
บ้านหาใช่
ใช่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็นแบบสไตล์เคป๊อปที่แบบไอ้นี่อยู่
เคป๊อป
ฮะ
อยากเห็นเขาขึ้น stage เลยอะถ้ามันต้องฮอตแบบ
เนาะ
โชว์มันต้องแบบ
มันน่ามันจับ
ก็อยากจะเห็น Jack Harlow อะสิ
เขาไม่ค่อยได้มาหรอกบ้าแอบหวังอยู่นิดหน่อย
เออแพ้ฝรั่งแพ้ฝรั่ง
ถ้ามันไปแบบอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้เจอกันอยู่
เออ stage ต่างประเทศ
อืม
อืม
จองกุกฮยอง
ชอชอชอ
โอเค
อ่ะใครดูแล้วเป็นไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กับเราช่อง TRASHERTV แล้วก็ติดตามทุกๆช่องทางที่เรามีด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ